ราศีลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำช่วงสิงหาคมครึ่งเดือนหลังนะครับถือว่าในจังหวะตอนนี้ครับครึ่งเดือนหลังของท่านนะฮะดาวประจำตัวของท่านมีตำแหน่งที่ดีมากเพราะว่าในหลักโหราศาสตร์นะครับดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะครับลาภะแปลว่าโชคลาภนะครับตัวเราเองเป็นบ่อเกิดของความโชคลาภและอังคารเป็นมหาจักรถ้ามีความขยันความตั้งใจด้วยแล้วนะฮะไขว่คว้าโอกาสตรงจุดนั้นโชคลาภเกิดขึ้นจากตัวเราเป็นตัวกระทำนะแปลว่ามันมีโอกาสที่คนนั้นเสนอมาถ้าเราไขว่คว้าโอกาสนั้นจับมันปุ๊บเนี่ยนะฮะมันทำให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้ามากขึ้นมากกว่าเดิมโชคลาภไม่ใช่ลาภลอยนะที่สวรรค์จะประทานมาเทวดาจะประทานมาไม่ใช่ แต่เขาเรียกโอกาสที่มีเข้ามานะครับเมื่อคุณนั้นนะเดินตามหาโอกาสและได้โอกาสนั้นแล้วจงทำให้มันเต็มที่ชีวิตของคุณนั้นจะมีมุมของการที่เจริญก้าวหน้าและติดจรวดอย่างแน่นอนในช่วงปัจจุบันนี้ครับคราวนี้ฮะถ้าเรามองเรื่องของการงานครับดาวการงานของคนราศีลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ย เป็นดาวการงานเนี่ยนะมีตำแหน่งนะภาษาหมอดูเขาเรียกเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงครับเพราะฉะนั้นงานในช่วงก่อนหน้าอาจจะเหนื่อยเป็นมหาจักรนะฟักตัวให้เป็นใหญ่ พอฟักตัวนะให้ยิ่งใหญ่ปุ๊บมันยิ่งใหญ่ไหมอาจารย์มันมีสิทธิ์ที่จะยิ่งใหญ่ในช่วงปัจจุบันนี้จับออเดอร์รถใหญ่ก็ได้นะคนเห็นคุณค่านะเกื้อกูลต่อตัวตัวของเราเองนะครับเห็นศักยภาพในหน่วยงานเราในตัวเราในองค์กรเรานะครับนะเขาก็สานต่อเรื่องของการงานของเรานะเป็นไปในทางที่ดีครับเพราะฉะนั้นดวงนี้ไม่น่ากังวลใจ ถ้าคุณนั้นมีเจ้านายเจ้านายงี่เง่านะแต่ผลงานเป็นที่ประจักษ์ไงใครๆก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะเป็นแบบนั้นนอกจากคุณจะเบื่อเองเสียก่อนเนี่ยเท่านั้นเองนะครับผมตามนี้นะจังหวะตอนนี้ถ้า มองหาโอกาสมหาจักรอยู่ในภพลาภะเนี่ยอาจจะแปลว่าอาจารย์เบื่อ อยากทำอะไรใหม่ๆก็สามารถที่จะริเริ่มเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงปัจจุบันนี้ได้ไหมคำตอบคือว่าได้อย่างแน่นอนครับ งานดีเงินทองดีตามไหม เดบิตไม่ห่วงนะคือเงินเข้าไม่ห่วงแต่ว่าเครดิตคือมีเหตุของการจ่ายไปหมดไปกับสุขภาพร่างกายหรือการเจ็บป่วยนะฮะตรงจุดนี้ต้องระวังไว้ในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะครับเรื่องของความรักคู่ครองเป็นกำลังใจนะใครมีแฟนมีคู่ถ้า ทะเลาะก่อนหน้า แล้ว สวาสนาพื้นดวงเดิมเนี่ยนะมันยังโอเคกันอยู่เนาะมันก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาได้แต่ถ้าใครไม่ใช่ก็จะไม่ใช่เลยในช่วงปัจจุบันนี้แล้วก็หาใหม่แล้วแต่พื้นฐานดวงถ้าปักธง ต้องการที่จะหาใหม่